สวัสดีครับ พี่น้อง Facebook พี่น้อง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็สมกิจพาแดกพาเที่ยวกับคลิปเล็กๆ คลิปสั้นๆ หลังจากที่เราไปกินมื้อเที่ยงมากับผมกลับมาอยู่ที่ห้องพักผ่อนครับ มันรู้สึกว่าหนังตามันหย่อนกับความอร่อย ความอร่อยกินอิ่มกินหมดจานนะครับ ก็ขอแนะนำ อีกหนึ่งร้านนะครับผม ชื่อร้านว่า ครัวบ้านสวนสุวรรณนะครับ ครัวบ้านสวนสุวรรณก็เป็นร้านของลูกพี่ สมัยทำงานกรมโยธาธิการนะครับ สถานที่นะครับ ขอแนะนำนะท่านใดเพื่อนฝูงที่อยู่แถวแถวหนองแขมกรุงเทพ อยู่สุดซอยนะร้านอยู่สุดซอยของซอยเพชรเกษม 110 เข้าทางตรงข้ามกับวัดอุดมรังสี เข้าทางซอย 110 เพชรเกษม 110 ผ่านโรงเรียนเทคโนโลยีหมู่บ้านครู เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนอดีต เข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาสุดซอยตำแหน่งสุดซอยของซอย 110 นะครับ จะเป็นถึงหน้าร้านเลยครับ อาหารอร่อยแนะนำนะครับ อาหารนะครับผมก็เจ้าของร้านนะครับ พี่อุทัยนะครับ ผมอุทัยสุวรรณโนนะครับ แกก็เป็นชาวสงขลานะครับเป็นลูกพี่ อาหารที่นี่ก็คือร้านอาหารที่นี่ก็เป็นการดัดแปลงบ้าน เมื่อก่อนเป็นบ้านเป็นที่ผมมาล่ำสุรามาสนุกเฮฮาของพี่น้องกพน ตอนนี้ดัดแปลงสภาพจากที่เมื่อก่อนเป็นโรงไว้อุปกรณ์งานก่อสร้าง ก็มาทำเป็นร้านอาหารครับผม อาหารครับผมรสชาติจัดจ้านเลยครับ เมื่อกี้ผมกินไปต้มยำโอ้ยสั่งต้มยำน้ำข้นนะครับ สุดยอดนะผมเสียดายกุ้งครับไม่ได้สั่งนะครับ ผมไม่ได้สั่งรับทาน แต่ก็ วัตถุดิบ ผมเชื่อมั่นในความสด เพราะว่าที่นี่เอากุ้งสดๆมาเลี้ยงไว้ในบ้าน เอามาเลี้ยงไว้ที่ห้องอาหาร เอามาเลี้ยงไว้ที่ในอ่างครับผมให้ออกซิเจน รับมาจากแถวแถวสุพรรณกุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ ๆ มีหลายไซส์ นะครับ ราคาก็ทั่วไป <laughs> สมกิจพาแดกพาเที่ยวการันตีว่าทั่วไปราคาปกตินะครับผม ถ้าของอร่อยต้องซดสามรอบ รสจัด รสจัดครับรสจัดสุดยอดรอบที่สาม
แม่บอกให้เอารถจัดค่ะ
ครับ ก็นะครับ หลังจากที่เราอิ่มเอิบอิ่มท้องมาแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ บ้านลูกพี่ แฟนลูกพี่ พี่อะไรผมก็ลืมชื่อเลย ขออภัยครับ แล้วก็ลูกสาวนะครับ สมัยก่อนก็เจอแต่น้องตัวเล็กๆ นะครับ วิ่งช่วยกันดูอยู่สมัยก่อนนะครับ ช่วงที่ผมมาบ้านแก ก็โอเคครับ เพื่อนฝูงทุกท่านนะครับ ที่ติดตามสมกิจพาแดกพาเที่ยว ยังไงก็บ้านใกล้เรือนเคียง หรือว่าอยู่ละแวกหนองแขมนะครับผม ยังไงเพื่อนฝูงขอแนะนำกับข้าวอร่อย สถานที่บรรยากาศนะครับผม เป็นบ้าน มันดัดแปลงเป็นร้านอาหาร แล้วก็ติดกับสวน มีสวน มีน้ำร่มรื่นนะครับผม ยังไงขอแนะนำครับ สมกิจพาแดกพาเที่ยว สมกิจพาแดกพาเที่ยวครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่อุทัยนะครับผม ที่ให้การต้อนรับ แล้วก็เป็นกันเองตลอดมาครับผม สวัสดีครับ